สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระผงพรายกุมารรูปเหมือน พิมพ์เศียรเล็กหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองปีหนึ่งเจ็ด ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นยันห้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่สายแร่ทองคำนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนเนื้อหานี่จะเป็นคลื่น จะฟูจะแห้งมองดูแลนวลตานะครับ พิมพ์ทรงองค์รูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับ คมสันเด่นลึกชัดเจนนะครับ เลขยันอักขระก็เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นนะครับ คมสันลึกเด่นนะครับ จีวรนี่จะซ้อนเป็นสองเส้นเลยนะครับ ส่วนสังคติเนี่ยจะขึ้นเป็นรูปกระดานเลยนะครับ ตะแคงดูนี่องค์พระก็จะลึกนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นสายแร่ทองคำนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นยันห้านะครับ สังเกตเห็นนะครับ เลขยันอักขระนี่อ่อนช้อยสวยงามไม่แข็งกระด้านนะครับ ส่วนสายแร่ทองคำก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเป็นคลื่นนะครับ สังเกตเห็นนะครับ จะเป็นคลื่น จะยู่จะย่นนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นสายแร่ทองคำนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับ ด้านบนเช่นเดียวกันนะครับตะแคงดูนี่องค์พระจะลึกนะครับ พิมพ์รูปเหมือนเศียรเล็กหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ องค์นี้สังเกตเห็นนะครับ ด้านหน้าเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะย่นเป็นคลื่นนะครับ ส่วนเนื้อหานี่ก็จะแห้ง จะฟูมองดูและนวลตานะครับ สังเกตเห็นสายแร่ทองคำนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ส่วนเลขยันอักขระนะครับ คมสันเด่นชัดเจนนะครับ สังเกตเห็นใบหน้าหลวงปู่ทิมนะครับ คมสันชัดลึกสังกติ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนริ้วรอยจีวรนี่จะซ้อนเป็นสองเส้นเลยนะครับ ส่วนการประสานมือนี่จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ มวลสารว่านนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนก็ดีไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับ ถูกบ้างผิดบ้าง หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นนะครับ เรามาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ในทางช่องทาง YouTube นะครับ ผมสะดวกตอนไหนผมไปตอบได้ ผมก็จะไปตอบนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี่อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ไปศึกษาให้ดีก่อนนะครับ จากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มในช่องทาง Facebook นะครับ มีเพจมีกลุ่มนะครับ ออกมาให้แนวทางนะครับ พระผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับ หลายๆเพจเลยนะครับ ให้แนวทางเยี่ยมมากเลยนะครับ ท่านลองต้องไปศึกษาก่อนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ พระผงพรายกุมารไม่ว่าพิมพ์ไหนนะครับ หลวงปู่ทิมนี่ของเก๊ของสนามออกเลียนแบบนี่ออกมาระบาดมากนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะดีๆนะครับ ศึกษาให้เด่นชัดให้แน่ชัดก่อนนะครับ กลุ่มและบุคคลที่ออกเอาของสนามออกมาเล่นนะครับ เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี นะครับ เขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อคนหนึ่งนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ สังเกตเห็นเลขยันอักขระด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นยันห้านะครับ คมสันลึกชัดเจนอ่อนช้อยสวยงามไม่แข็งกระด้างนะครับ ภาพพื้นผิวด้านข้างอีกด้านนะครับ เห็นสายแร่ทองคำนะครับ โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ด้านหน้า ผมไล่เก็บรายละเอียด เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี่ทุกคลิปนี่นะครับ ที่ผมออกมาทำคอนเทนต์ทางช่องทาง YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จหรือพระผงยอดนิยมต่างๆนะครับ ผมเปิดบูชาราคากลางนะครับ ไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ และที่สำคัญท่านต้องไปศึกษาก่อนนะครับให้แน่ชัดให้เด่นชัดก่อนนะครับเอาให้ชัวร์ก่อนนะครับ แล้วค่อยโทรมาหาผมนะครับ ผมไม่ได้เปิดราคาดาวอังคารนะครับ สังเกตเห็นนะครับ เม็ดมวลสารนี่ว่านนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube มีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้านนะครับ ส่วนท่านใดกำลังเดินทางก็ขอให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน